เอาล่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมเคิลนะครับวันนี้ผมก็จะมากิน เอ่อบะหมี่เผ็ดเกาหลีอีกแล้วนะครับ อ่า โอเคนะครับงั้นเรางั้นเรามากินกันเลยนะครับตอนนี้เป็นตอนเที่ยงกำลังหิวพอดี มากินให้ดูอีก อันนี้เป็นแบบถ้วยนะแบบถ้วยสูตรน้ำด้วยนะเออ รสชีสรสชีสนี่ อย่างนี้อ่า ผมจะไม่เอ่ยยี่ห้อแล้วกันนะครับ โอเคนะผมจะไม่เอ่ยชื่อยี่ห้อนะ โอเคนะไม่ได้โฆษณานะครับ กินเฉยๆเอ่ยชื่อยี่ห้อนะจ๊ะ นะครับก็ดูซองเอาแล้วกันนะครับสำหรับใครเคยกินทุกคนจะรู้ว่าซองเป็นยังไงเนาะผมจะไม่เอ่ยชื่อไม่พูดอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเคนะครับ ซองเครื่องปรุง เป็นแบบนี้ นี่แล้วก็ปรุงแบบนี้ โอเคนะครับไม่ดูแค่นี้พอนะครับถ้าใครเคยกินก็คงจะเข้าใจคงจะรู้ว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ว่า ใครไม่เคยกินก็ลองซื้อมากินเอาเองนะครับก็รู้เองแหละ เป็นสูตรน้ำนะอันนี้มันน้ำนะเพราะว่ามันอยู่ในถ้วยแบบนี้นะครับมันน้ำธรรมดาเลยแหละ น้ำเยอะไปนิดนึงด้วยซ้ำเดี๋ยวจะซดให้ดูเลย มา ผมขอผมขอยื่นมากินนิดนึงนะ ใช้ตะเกียบด้วยนะเนี่ยใช้ตะเกียบด้วยนะเพราะว่า ลองไปก่อนแล้วกันนะ อืม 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 อืมแดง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  อร่อยอยู่นะครับใน ในความคิดผมผมตอนที่ผมกินเนี่ยก็อร่อยอยู่นะ แต่ว่าเผ็ดไหมถือว่าเผ็ดนะครับถือว่ามันเผ็ดอยู่ เพราะว่า มันมีพริกเยอะมันใส่พริกเยอะเป็นมาม่าเกาหลี นะครับ โอ้ย โอ้ยเหนื่อย แต่อร่อยนะแต่อร่อยกินตอนหิวมันก็เลยกินได้เยอะนะครับ แต่ผมบอกกันนะว่า อีกสักหน่อยนี่แหละ ผมว่าน่าจะได้โดบน้ำเป็นเป็นกำลัง แต่ตอนนี้ผมไม่ได้กินน้ำนะ เพราะว่า ผมไม่ได้กินน้ำเพราะว่าผม เออผมตั้งใจมากินแบบอันนี้ให้เสร็จๆให้มันดูเลยแล้วกันนะว่ากินหมดนะฮะ โอเคนะ มันอร่อยอยู่นะมันอร่อยอยู่ในความคิดผมมันอร่อยอยู่นะฮะ แดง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  โอ้ครับครับ แต่มันอร่อยอยู่นะถือว่ามากินเป็นอาหารเที่ยงแล้วกันเนาะ โอเค คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับเพราะว่าผมต้องเสียเวลากินนะ มากินให้ดูเลยแล้วกัน กี่นาทีก็ช่างมัน อืม นี่ ผมใส่เครื่องปรุงหมดซองเลยนะนี่นี่เห็นไหม หมดซองหมดซอง หมดซองนี่ ติดนิดนึง อันนี้ก็ ของมัน หมดซองเหมือนกันหมดซองหมดหมดซองทุกอย่างนะครับ ใส่หมดซองเลย กินทีเดียวไปเลยแต่มันอร่อยอยู่นะ โอเคนะครับงั้นมากินต่อเลยนะ เผ็ดจะมัด เผ็ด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  เผ็ดจริงๆ ถ้าคนไหนอยากกินก็ลองไปหาดูเองนะครับ มันมีขายตามทั่วไปอยู่ แต่ถ้าใครกินเผ็ดไม่ได้ผมไม่แนะนำนะ นี่ผมกินแบบไม่โดบน้ำมาเนี่ย ถือว่าเผ็ดนะ อันนี้เผ็ดกว่าอันที่แล้วที่ผมเคยรีวิวไปอีกอะ อันนั้นระดับหนึ่งใช่ไหมอันนี้น่าจะระดับสองหรือสามอะครับ น่าจะระดับประมาณสามอะ เผ็ดกว่านั้นประมาณสองเท่าอะประมาณเกือบ สองเท่าอะเออ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเผ็ดมากเลยทุกคน โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลยนะเนี่ย แต่อร่อยนะมันอร่อย ทรมาน คลิปนี้เหมือนทรมานตัวเองนะฮะ เออ มันเผ็ดข้างในคอทุกคน เวลากลืนเข้าไปแล้วมันรู้สึกแสบไปหมดเลยอะ มันเผ็ดพอสมควรเลยอะ ไม่ได้เผ็ดแค่ เออ โอ้น้ำหมุนตาไหลโอ้โห โอ้ย นี่ผมกินเส้นหมดแล้วทุกคนเนี่ย เหลือน้ำเลยเหลือน้ำเหลือน้ำ เหลือกินได้หมดเลย โอ้ย โห เผ็ดคอเผ็ดลงคอมาก อ่า เออ โอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ย เอ้ย มันลงคอทุกคน มันลงคอ เอ้ย แต่ว่า นิดเดียว โอเค เออเกลี้ยงแล้วนะ น้ำตาคอเบ้าเลย ไม่เคยร้องไห้หนักขนาดนี้ในชีวิต โอ้ย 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 ทุกคนนะ ผมกินหมดให้ให้ดูแล้วนะ ว่าผมกินหมดจริงๆ เดี๋ยวผมบอกเลยว่าไอ้ไอ้อันเนี้ยมันเผ็ดกว่าอันก่อนจริงๆ เผ็ดกว่าอันก่อนมาก เมื่อก่อนผมซดอันก่อนผมซดน้ำหมดก็ไม่เป็นไรนะนี่น้ำตาคอเลยอะ โอ้ย ทุกคน ไม่ไหวอะอย่างนี้ไม่ไหวอะ โอ้ย น้ำตาผมคอเบ้าเลยทุกคนนี่ เมื่อกี้ตอนผมซดอะเหมือนมันไหลลงผิดรูหรือเปล่าไม่รู้ไหลลงคอนิดหนึ่งอะ แล้วก็ตอนซดอะมันเผ็ดตรงคอทุกคน เข้าใจปะ มันเผ็ดตรงคอแล้วมันทรมานตัวเองมากเลยอะ โอ้ยคลิปนี้ก็จะทำแค่นี้ทุกคนนะ แล้วเดี๋ยวจะมีเล่นเกมอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูทีหลังนะ ตอนนี้ขอทำแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมต้องไปพักก่อนนะ เดี๋ยวทรมานคอตัวเองมากกว่านี้เดี๋ยวจะแย่ โอเคทุกคน ตอนที่ผมกินเนี่ยผมก็ไม่ได้กินน้ำเลยนะเนี่ย โอ้โห ขออภัยขออภัยครับขออภัย มันเลยนึงขออภัยครับเสียมารยาท ขออภัยจริงครับ ขอโทษด้วย คือมันอิ่มแล้วก็ มันอิ่มนะกินอันนี้แล้วอิ่มเลยเหมือนกินมาม่ากล่องหนึ่งเออมาม่าแค่กินแค่กล่องเดียวไง มันอิ่มเป็นมื้อเที่ยงเออผมกินตอนมื้อเที่ยงนะเนี่ย มันหิวมันเลยกินได้ลองดูดิ โอ้ย นี่แค่กล่องเดียวนะเนี่ยอย่าให้กินสองกล่องหรือสองซองอะไรอีกนะเว้ยอย่าใช่นะ ผมไม่คุยด้วยนะบอกแค่ อย่าท้าผมมาใช่นะ อันนี้ผมมาลองกินให้ดูเองเลยนะเนี่ย อ่าให้ดูเครื่องปรุงอีกทีหนึ่งนะ ถ้าใครเคยกินจะได้รู้ว่าไอเนี่ย มันคือยี่ห้ออะไรเนาะแต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อนะ ไม่พูดไม่นั้นทั้งนั้นให้ดูแค่ซองพอจบนะครับ แล้วก็ ผมขอบอกอย่างหนึ่งเลยนะ ผม ผมไม่รู้จะท้ายูทูบเบอร์คนไหนให้กินน่ะเอาอย่างนี้ละกัน ยูทูบเบอร์คนไหนที่ subscribe ผมหรือว่าติดตามผมอยู่หรือว่าเข้ามาเปิดดูเห็นคลิปผม ผมจะท้าคนนั้นกินหนึ่งคนนะ ใครก็ได้หนึ่งคนที่เป็นยูทูบเบอร์ที่ดูช่องผมอยู่หรือไม่ก็เปิดมาเจอคลิปผมคนคนนั้นจะต้องกิน คนเดียวพอนะครับโอเคนะ คนคนนั้นจะต้องกินคนเดียวพอ โอเคนะครับ กินแบบที่ผมกินนี่แหละ เห็นซองก็น่าจะรู้นะมันเป็นของอะไรนะถ้าใครเคยกินจะได้รู้นะครับ ลองไปหามาดูว่า ไอ้เครื่องปรุงแบบเนี้ยมันมีไอ้ที่ไหนบ้าง ขายอยู่แบบเออของอันไหนบ้างนะครับ ลองไปหาดูเองผมจะไม่เอ่ยชื่อไม่ให้ดูอะไรทั้งนั้น นะครับผม ผมซื้อมากินเฉยๆนะแต่ว่ามาทำ challenge ให้ดูแล้วกัน ยูทูบเบอร์คนไหนก็ได้จะเป็น VTube ก็ได้ยูทูบเบอร์ก็ได้ผมอยากให้เป็นยูทูบเบอร์มากกว่าโอเคนะยูทูบเบอร์คนไหนก็ได้ที่เปิดมาเจอคลิปผมหรือว่าติดตามผมอยู่หรือว่าเปิดมาเจอเอ้าเลื่อนดูแล้วเจอคลิปผมคนคนนั้นจะต้องกินแค่หนึ่งคนคนเดียวเท่านั้นที่จะได้กิน ก็คิดเอาว่าใครจะกินคุณอยากกินหรือเปล่าคนไหนจะกิน ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ ผมจะไม่อยากเอ่ยชื่อใครมากหรอก เอางี้แน่ๆเลยที่ผมอยากให้กินแน่ๆเลยนะ คือ อืมยูทูบเบอร์คนไหนนะเขาชื่ออะไรนะ เออเฮ้ยคนนี้ดีกว่า คุณเบริเฟอร์อ่า ผมจะขอ challenge ไปถึงพี่เบริเฟอร์แล้วกันนะครับ คุณเบริเฟอร์คุณลองกินอันนี้ให้ผมดูหน่อย กล่องเดียวก็ได้แต่ต้องใส่หมดซองเหมือนผมต้องซดน้ำให้หมดเหมือนผมนะครับ เอาอย่างนี้แล้วกัน เออเอาแค่นี้แหละนะใครใครอยากกินก็แล้วแต่แต่ผมขอท้าคุณเบริเฟอร์แล้วกันนะครับ คุณ บี อาร์ เอฟ เบริเฟอร์ขาร็อกนะครับ อ่า คุณเบริเฟอร์ ผมรู้ว่าคนคนนี้เขาเก่งแน่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขากินเผ็ดได้หรือไม่ได้นะ แต่ว่าผมขอท้าคุณเบริเฟอร์คนนี้แล้วกัน นอกนั้นใครอยากกินหรือไม่อยากกินก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับ งั้น ผมมาทำให้ดูแล้วนะ ผมยอมเจ็บตัว ผมยอมแสบคอเพื่อพวกคนเลยนะเนี่ย ผมยอมแสบคอเพื่อคนเลยนะ ขอคนที่ดูเนี่ยขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะ ทรมานตัวเองมากเลยนะคันเนี้ย ถ้าคุณได้ลองกินเองคุณจะรู้เองนะครับ ถ้าคุณได้ลองกินเองคุณจะรู้เอง ย้ำนะครับ เฉพาะยูทูบเบอร์เท่านั้นนะครับ อ่า ใครจะกินก็ได้ แต่ผมท้าหลักเลยคุณเบลิเฟอร์คนเดียวพอ โอเคนะครับ ค่าจับจีมหาช่องผมพิมพ์ว่า น้องไมเคิลเกมนะครับผม น้องไมเคิลเกม keyword มีอยู่แค่นั้นนะครับ พิมพ์มาเลย ถ้าเจอช่องผมก็อยากกินก็ลองกินดู แต่ผมขอท้าไปถึงคุณเบริเฟอร์นะครับผม อ่า โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ มาทรมานขนาดนี้แล้วนะฮะ มาทรมานดูขนาดนี้ขอคนละไลค์แล้วกันนะฮะ คนที่ติดตามผมอยู่ก็ได้อะเฉพาะคนที่ติดตามผมอยู่ขอคนละไลค์แล้วกัน อ่า โอเคนะครับ ทรมานมากบอกเลย โอ้ย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ bye bye ครับ เย้